ก็ขอสวัสดี ชาวลับแลคนขอหวยทุกท่าน ที่ชื่นชอบ การเสี่ยงโชค กับสิ่งลี้ลับ สิ่งมองไม่เห็นตัวอย่างพวกเรา วันนี้จะให้ อาจารย์ออดี้ เป็นคนขอ กล่าวคำ เปิดช่อง ลับแลคนขอหวยนี้ให้กับสถานที่ วิสุทธิเทวาสถานนี้แล้วก็นำรายการนี้ไปเผยแพร่ ให้ทุกคนได้ชื่นชมกันแล้วก็ได้โชคได้ชัยกัน เชิญอาจารย์ นี่ทำพิธีเปิดเป็นทางการนะถือว่าวันนี้เป็นวันพระ พวกเราก็เลยทำพิธีเปิดเป็นทางการมาขอสถานที่ของ วิสุทธิเทวาสถาน ในการทำพิธี วันนี้ กับปู่ฤาษีตาไฟนะ ผู้ มีฤทธิ์มีเดช เกี่ยวกับ เรื่องโชคเรื่องให้โชคให้ลาภ หลังจากที่พวกเราได้ลองกันมาแล้วถึง2งวดนะ ในงวดที่วันที่17วันที่17ออกได้17กุมภาหรือเปล่า ไอ้17มกราตรงนั้นได้47แล้วก็มาวันที่1กุมภานั้นก็ได้29นี่ก็ ไม่ธรรมดานะเข้าทั้งสอง เลย <coughs> คุยกัน <coughs> ทำช่อง อาจารย์ตุ๋ยกับ อาจารย์ออดี้ก็เลยว่าเอา ผมจะทำช่องอาจารย์ก็เอาทำก็ทำ ก็เลย จัดเป็น background ให้เขาได้ทำกันตามความเชื่อของเขานะ อธิษฐานจิตแล้วก็วางเด้อวางตั้งบนข้างบน ตรงคำว่าเปิด อธิษฐานดีๆให้ช่องเราจะโด่งดังไปเลย ให้ช่องโด่งดังแล้วก็ให้ลูกเพจ เขาได้ ผู้ติดตามได้โชคได้ชัยกัน ตามพวกเราไปด้วย ช่องนี้จะทำเป็นช่องคล้ายๆกับมีมิตินะช่องมิติลึกลับ เดี๋ยวจะพาเดินชมในถ้ำสักหน่อยนึงให้อาจารย์ออดี้พาเดินเข้าไปดู เราเดินไปนู่นเลยนะ เนี่ยเราเดินไปดูไปเรื่อยๆ บริเวณถ้ำเนี่ย อันนี้ก็เคย <coughs> ทำกันไว้แล้วทีนี้เรายังไม่ได้ให้พวกเราได้มีโอกาสได้เห็นสักทีอันนี้ก็เป็นชุดของเจ้าแม่กวนอิมออดี้
ครับผม
ตัวนี้เจ้าแม่กวนอิมใครที่ชื่นชอบเจ้าแม่กวนอิมก็พวกชาวจีนเนาะ
ครับ
เพราะคนจีนส่วนมากเขาจะชอบตรงนี้
นับถือ
นับถือตรงนี้
ครับผม
ส่วนอันนี้ก็พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จอดีตเนี่ย
ขอพรอะไรก็ได้หมด
ตัวนี้สำเร็จเลยนะเขาบอกนะ เราไปเรื่อยๆ มันจะมี ช่วงนี้เป็นช่วงเทพต่างๆนี่ช่องนี้ เนี่ยใครจะรู้ว่าเทพอะไรบ้างเขาน่าจะรู้นะอย่างอาจารย์ออดี้ก็น่าจะรู้อยู่เนี่ย
ครับผม
หลายๆองค์อย่างเงี้ยอย่าง แม่รักษมีหรือเปล่า พระนารายณ์ไหม
ครับ
นี่
พระอุมา
อุมาอันนั้นแม่นางกวักเนาะ
นางกวักครับผม
แม่นางกวัก ถ้าส่วนด้านโน้นก็เป็น ที่ของฤาษีเห็นไหม ก็จะมีที่ให้โชคให้ลาภตลอดนั่นแหละเราจะขอตรงไหนก็ได้ในส่วนนี้นะจะพาคณะมาขอคณะอาจารย์เขามาขอกัน จะมี3ท่านนะจะมีออดี้มี อาจารย์ตุ๋ยแล้วก็มีมาดาม
อุ๋ย
อุ๋ยเนาะ
ครับผมคุณตุ๋ยที่เข้าแล้ว2 งวดนะครับ
คนนี้สองงวดเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้แน่นอนเนาะไม่ธรรมดาเนี่ยก็ทำให้พวกเราก็ฮือฮากันเหมือนกัน
ครับ ครับ
สิ่งไม่น่าเชื่อพวกเราก็เลยได้เชื่อเลยใช่ไหมทีนี้เลยลองทำ
ครับด้วยจิตศรัทธาครับผม
เราทำให้เขาด้วยเนาะทำให้ทุกคนด้วยให้เขาได้มี เงินมีทอง ได้ร่ำด้วยรวยกัน โอเค วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้เดี๋ยววันใกล้ๆวันหวยออกเราจะ ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งเจริญพร